ดังนั้นเนี่ยอิสรภาพที่เรามีมันจะเป็นตัวบ่งบอกธาตุแท้ของเรา สิ่งที่ผมจะเอาเมสเสจมาบอกทุกท่านเนี่ยก็คือเราเข้าใจว่าเวลาเราดูคนไข้เนี่ยเราจะไปมอบบางอย่างกับคนไข้ที่ขาดแคลนเราเป็นมือบนแต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะว่าเราได้รับอะไรบางอย่างกลับมาในสิ่งที่มันทำให้ชีวิตของเรามันมันไม่เหมือนเดิมสิ่งแรกนะครับที่ผมได้มาจากการดูแลคนไข้นะครับการที่เราเข้าใจความเป็นจริงของชีวิตว่ามันไม่ได้สวยหรูหลักการข้อที่หนึ่งก็คือเราจะเห็นคุณค่าของบางสิ่งก็ต่อเมื่อสิ่งนั้นเนี่ยมันเสียไปแล้วนี่คือหลักการที่ผมเห็นจากคนไข้ในหลายๆคนมีคนไข้คนหนึ่งเป็นคนไข้ผู้หญิงครับเดี๋ยวเล่าเคสให้ฟังเขาผิดหวังจากความรักอายุประมาณสามสิบเป็นพนักงานเขาก็เลยดื่มกรดน้ำกรดเนี่ยจะทำให้หลอดอาหารเนี่ยเกิดการไหม้นะครับคนนี้หลอดอาหารของเขาเนี่ยกระเพาะทะลุนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือน้ำกรดปริมาณมากมายในช่องท้องกระจายไปทั่วท้องเกิดการอักเสบในช่องท้องมากมายเขาจะเสียชีวิตถ้าหากว่าไม่ได้รับการผ่าตัดคนไข้ถูกนำพาเข้าไปในห้องผ่าตัดเอามีดกรีดท้องขึ้นไปเพื่อล้างทำความสะอาดกระเพาะของเขาถูกตัดออกเพราะมันเน่าหมดเลยสิ่งที่ตามมายังไม่จบแค่นั้นหลอดอาหารทั้งหลอดของเขาจะถูกล้วงออกมาจากหน้าอกเพราะว่ามันเน่าไปหมดเลยสิ่งที่ตามมายังไม่จบเขาต้องถูกเย็บหน้าท้องปิดและเขาจะไม่มีสิทธิ์รับประทานอาหารอีกเลยเขาอยู่ในภาวะที่ไม่ได้กินอาหารหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือนไม่มีอะไรผ่านท้องเขาได้อีกแล้วเพราะเขาได้ทำลายกระเพาะอาหารตัวเองไปแล้วเขาเฝ้าฝันที่จะได้ชิมเนื้ออร่อยอร่อยข้าวอร่อยอร่อยแต่มันเป็นไปไม่ได้นี่คือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเรามีสิ่งที่มีค่าที่ครอบครองอยู่แต่ว่าเราไม่ได้เห็นคุณค่ามันนักจนกระทั่งมันได้เสียไปแล้วคนไข้คนนี้เนี่ยสุดท้ายได้รับการผ่าตัดเป็นการนำลำไส้ใหญ่ในช่องท้องเอามาทำเป็นหลอดอาหารเพราะว่าเราต้องหาอย่างอื่นมาเป็นหลอดอาหารทดแทนไม่งั้นคนไข้จะกินไม่ได้เมื่อคนไข้กินไม่ได้ภูมิคุ้มกันคนไข้จะตกและคนไข้จะเสียชีวิตในที่สุดการผ่าตัดเกิดขึ้นสองครั้งสามครั้งสี่ครั้งทุกครั้งล้มเหลวหมดเลยสุดท้ายผมยังจำใบหน้ายังจำรอยยิ้มของเขาได้ยังจำความเจ็บปวดของเขาได้ยังจำความทรมานของเขาได้มันทำให้ผมเห็นว่าคุณค่าของสิ่งที่มีอยู่นั้นเรามองข้ามไปเยอะมากและสิ่งที่คนไข้ได้ให้กับเราก็คือเราได้ชุกรต่ออัลลอฮ์เราได้มองเห็นว่าสิ่งที่เรากำลังครอบครองอยู่นั้นเงินมหาศาลไม่สามารถที่จะซื้อหลอดอาหารได้ต่อให้เราใช้อวัยวะส่วนอื่นในการสร้างหลอดอาหารคนนี้เขาใช้หลอดอาหารลำไส้ใหญ่เขาใช้ผิวหนังเอามาม้วนสุดท้ายล้มเหลวอยากจะบอกว่าสิ่งที่เรากำลังครอบครองนั้นมีค่านะครับอันที่สองก็คือว่าให้เราลองมองในมุมของคนไข้ในระยะสุดท้ายผมมีคนไข้อายุเก้าสิบปีคนไข้คนนี้เนี่ยหลอดเลือดใหญ่อุดตันตั้งแต่เส้นเลือดใหญ่กลางท้องเส้นเลือดที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายลงไปถึงขาทั้งสองข้างสิ่งที่เกิดขึ้นที่ตามมาก็คือว่าขาเริ่มเน่าปกติแล้วเป็นผมผมจะรีบผ่าตัดแต่คนไข้นั้นเนื่องจากอายุเก้าสิบปีมีโรคประจำตัวเยอะแยะมากมายเราผ่าตัดเขาไม่ได้นั้นเรารู้แล้วว่าชีวิตเขากำลังจะจากไปภายในสี่สิบแปดชั่วโมงถึงเจ็ดสิบสองชั่วโมงไม่เกินนั้นพี่น้องลองคิดดูว่าถ้าหากว่าเราเหลือเวลาอีกสี่สิบแปดชั่วโมง ของชีวิตอะไรคือสิ่งที่จะมีความหมายกับเราบ้างรถเบนซ์สิบล้านบ้านยี่สิบล้านมันจะมีความหมายกับคุณไหมถ้าคุณมีเวลาแค่สี่สิบแปดชั่วโมงในการที่จะขับรถเบนซ์มันจะไปได้ไกลแค่ไหนมีเวลาสี่สิบแปดชั่วโมงที่คุณจะอยู่ในบ้านหลังนั้นคุณจะอยู่ไปจะอยู่มุมไหนของบ้านมันจะมีความหมายกับคุณหรือเปล่าหรือคุณมีอ้อมกอดของลูกน้อยคุณมีคนที่คุณรักอยู่ข้างๆคุณคอยให้กำลังใจคุณมันมีความหมายกับคุณมากกว่าเราทุกคนไม่มีใครเลยที่ไม่มุ่งสู่วาระสุดท้ายของชีวิตความปกติที่เรากำลังดำรงอยู่นั้นแท้จริงแล้วมันเป็นภาพลวงในโรงพยาบาลเราจะเห็นความเป็นจริงว่าในความเป็นจริงทุกชีวิตทุกอายุกำลังมุ่งไปสู่สิ่งสิ่งเดียวกันคือวาระสุดท้ายเรากำลังมีความปกติที่ชั่วคราวนี้ผมกำลังจะบอกว่ารีบใช้มันให้คุ้มสิมันมีจำกัดนะคุณอย่าประมาทมันจะหมดลง รีบใช้มันให้คุ้มคุณมีความหนุ่มใช่ไหมคุณอยากไปไหนใช่ไหมคุณรีบทำในสิ่งที่คุณอยากทำเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ระยะเวลาสุดท้ายที่มันจะต้องมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับทุกๆคนมันจะมาอะไรคือความหมายของการใช้เวลาที่เรามีจำกัดนี้แหละให้คุ้มค่าที่สุดนั่นคือคำถามที่เราจะต้องถามตัวเองเพราะมันคือเรื่องของเราคนเดียวเพราะณเวลาจุดสุดท้ายนั้นเราจากไปคนอื่นเขาก็มีชีวิตต่อลองถามตัวเองว่าถ้าเรามีปีสุดท้ายเนี่ยอะไรคือเป้าหมายของเราเก็บเงินให้ได้มากที่สุดหรือจะบริจาคให้มากที่สุดเดือนสุดท้ายเราอยากไปเจอใครเราอยากไปสลามกับใครเราอยากไปโม้กับใครเราอยากไปทำความดีกับใครวันและคืนสุดท้ายเราอยากจะจับมือใครเราอยากจะกอดลูกเรารีบทำเลยชั่วโมงสุดท้ายมันเป็นหกสิบนาทีสุดท้ายแล้วที่เราจะเสียชีวิตเนี่ยเราอยากจะทำอะไรที่สุดยังอยากจะกินอีกไหมนาทีสุดท้ายเราอยากจะกล่าวถ้อยคำใดกับลูกของเราอยากจะกอดเขาไหมจุมพิษที่หัว หอมเขากอดเขาจะบอกอะไรภรรยาของเราคิดไว้ก่อนเพราะทุกๆคนจะต้องมีช่วงเวลาสุดท้ายแน่นอนสิ่งธรรมดาธรรมดาที่เงินซื้อไม่ได้ที่เรามีอยู่และเวลาไม่สามารถเติมเต็มมันได้เวลาสักวินาทีหนึ่งคุณมีพันล้านคุณต่อเวลาให้บิลเกตไม่ได้คุณต่อเวลาให้กับคนที่เสียชีวิตไปแล้วไม่ได้สุขภาพที่คุณมีอยู่คือคุณร่ำรวยมากเพราะว่าเงินเป็นแสนล้านทดแทนอะไรคุณไม่ได้เลยงั้นสิ่งที่คุณมีอยู่เนี่ยถ้าคุณได้มีโอกาสไปดูคนไข้ในโรงพยาบาลคือโรงเรียนสอนชีวิตสอนคุณค่าของชีวิตคุณค่าของระบบหายใจเป็นยังไงคุณไปดูคนไข้ที่ใส่ท่อช่วยหายใจที่เขาต้องพ่นลมเขาไม่สามารถที่จะมีชีวิตอยู่ได้ถ้าไม่มีเครื่องช่วยหายใจคุณค่าของกระเพาะอาหารคืออะไรคุณไปดูคนไข้ที่กระเพาะทะลุสิเขากินอะไรไม่ได้คุณค่าของระบบขับถ่ายเป็นยังไงคุณลองไปดูคนไข้ที่ปัสสาวะไม่ออกเขาทรมานแค่ไหนคุณมีทุกอย่างปกติหมดเลยแล้วเราก็เข้าใจว่ามันจะอยู่อย่างนี้ไปชั่วนิรันดร์คุณกำลังเข้าใจผิดเพราะว่ามันไม่ใช่ความเป็นจริงมันเป็นความสุขปกติที่ดีที่สุดและมันก็ชั่วคราวผมบอกล่วงหน้าเพื่อให้เราได้เตรียมตัวว่า สิ่งที่รอเราอยู่นั้นคือความเจ็บปวดทีละขั้นจนกระทั่งเราได้จากไป เริ่มต้นจากอะไรครับ เวลาคุณอายุมากขึ้น คุณต้อง check up คุณต้องเริ่มเจ็บแล้วด้วยการถูกเข็มเจาะเอาเลือดไปตรวจ อายุถึงเกณฑ์คุณต้อง อี จี ดี colono ส่องกล้องทางปากทางจมูก คุณต้องโดน เพราะว่ามันเป็นการ screening อายุมากขึ้น คุณจะต้องเจอโรคที่ยากขึ้น เริ่มต้นจากการผ่าตัดเล็กทำเส้นฟอกไตนู่นนี่นั่น อายุมากขึ้น คุณจะต้องเจอโรคที่ใหญ่ขึ้น มะเร็งต้องผ่าตัดนู่นนี่นั่นนั่นมากมาย ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่เสียชีวิตจากการอุบัติเหตุ คุณต้องเจออะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น cause of death ซึ่งไม่มีใครหนีมันได้เลยจริงๆ ตอนนี้เรามีเสรีภาพ เราจะไปไหนก็ได้ เราไม่ต้องจำกัดเตียงอยู่บน ไอ ซี ยู แต่อีกไม่นานคนที่อยู่ใน ไอ ซี ยู เนี่ยมือกับเท้าเนี่ยต้องมัดนะครับ เพราะเขาไม่อยากให้ดิ้น จะหายใจเขายังปรับเครื่องช่วยหายใจให้เลย คุณไม่สามารถมีเสรีภาพในการที่จะหายใจตามใจตัวเองได้ เขาปรับให้ คุณจะกินอะไรเขายังเลือกเลยว่าอาหารน่ะเป็น บี ดี ผสมหนึ่งต่อหนึ่ง สองร้อยคูณสี่ฟีต ปริมาณเท่าไหร่คุณเติมไม่ได้ จะพลิกตัวเขายังพลิกให้คุณเลย เสรีภาพมันจะหมดลง ตอนนี้คุณมีเสรีภาพใช่ไหม คุณต้องใช้มันให้คุ้ม นี่คือสิ่งที่หมออยากจะบอก เพราะว่าเมื่อเสรีภาพของคุณหมดลงเนี่ย คุณจะมาเสียใจทีหลังไม่ได้ ผมเป็นเพียงอีกฝั่งหนึ่งของความปกติที่เราเจอความผิดปกติมากมายจนเป็นเรื่องปกติ แล้วเราก็อยากจะบอกคนที่คุณกำลังใช้ชีวิตอย่างปกตินี่ว่าคุณโชคดีมาก คุณต้องขอบคุณอัลเลาะห์เยอะๆ คุณต้องใช้เวลาให้คุ้ม เพราะมันจะมาในทุกๆคน ผมเป็นอาชีพที่ต้องสร้างบาดแผลให้คนไข้ ผมเป็นหมอผ่าตัด ผมต้องใช้มีดกรีดเพื่อรักษาเขา เขายอมเจ็บเพื่อที่จะให้เขาได้มีเส้นฟอกไต แผลยาวจากไทฟอยด์ถึงสะดือ ยอมเจ็บเพื่อรักษาชีวิตของเขา ตัวผมเองก็สร้างความเจ็บปวดให้กับเขา แต่เพื่อรักษาชีวิตเขา นั่นคือสิ่งที่ทุกชีวิตมันต้องเผชิญ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยอิสรภาพที่เรามีมันจะเป็นตัวบ่งบอกธาตุแท้ของเรา เมื่อคุณมีอิสรภาพคุณจะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะเดินไปไหนก็ได้ คุณจะใช้เงินในกระเป๋าของคุณเท่าไหร่เนี่ยนั่นคืออิสรภาพที่คุณมี แต่มันก็แสดงธาตุแท้ของคุณ เพราะคุณมีเสรีภาพเนี่ยพอไม่มีอะไรมาครอบคลุมคุณแล้วเนี่ยเสรีภาพจะทดสอบคุณ ว่าคุณได้ใช้เสรีภาพตรงนั้นไปกับอะไร และมันมีคุณค่ามันมีความหมายหรือเปล่า แต่อีกไม่นานเสรีภาพจะถูกดึงออกไปเรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่เรากำลังจะหมดอิสรภาพ การมองเห็นไม่มีใครที่ตาไม่ฝ้าฟาง ทุกคนต้องเจอ ไม่มีใครที่หูไม่ตึง ไม่มีใครที่สามารถขยับเขยื้อนได้ตลอดกาล ไม่มีครับ ทุกคนต้องพาราไลซ์เพราะว่าทุกคนต้อง brain dead กันหมด รสชาติอาหารที่เรากินขอบคุณอัลลอฮ์นี่คือความเมตตาของอัลลอฮ์ การขับถ่ายเราจะสูญเสียแค่เราได้เข้าห้องน้ำขอบคุณอัลลอฮ์เถอะครับ เพราะว่าผมเจอคนไข้ที่ลำไส้อุดตัน เขาทุกข์มากที่เขาไม่ได้ถ่าย คุณโชคดีมากแล้ว เงินเป็นล้านมันก็ซื้อการขับถ่ายไม่ได้ ถ้าคุณรู้สิ่งมีค่า มันมีค่าเพราะว่ามันมีจำกัดช่วงเวลาโอกาสของเรามันมีจำกัดมันก็เลยมีค่าเพราะมันมีวันหมดถ้าหากว่าเมื่อใดก็แล้วแต่เราไม่ได้สำเนียกว่าวันสุดท้ายของเรามันอยู่ตรงนั้นเมื่อนั้นเนี่ยเราจะเข้าใจผิดว่ามันมีไม่จำกัดและสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราใช้เวลาอย่างไม่มีค่างั้นผมจึงบอกว่าไปเยี่ยมโรงพยาบาลซะบ้างไปดูว่าผู้ป่วยเขาทรมานยังไงไปเยี่ยมหลุมฝังศพบ้างไปดูว่าจุดจบแล้วมันคืออะไรเพราะเราต้องไปจุดนั้นแน่นอนเงินสำคัญในการขับเคลื่อนทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้แต่ว่าไม่ใช่ทุกสิ่งผมจำบรรยากาศในวันนี้ได้ที่เราขึ้นไปรับรางวัลของผู้ที่รับรางวัลนะครับแต่ขอให้ไปเปลี่ยนตัวละครว่าเราเป็นคนที่ขึ้นไปและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคือผู้มอบถามว่าพระองค์มอบอะไรเราบ้างตั้งแต่เกิดมาพระองค์มอบพ่อกับแม่ของเราทั้งๆที่มีคนมากมายเป็นผู้ที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่อัลลอฮฺมอบอะไรครับในความเมตตาในของขวัญถ้าเปรียบเสมือนโล่ที่เราดูในโล่ TIMA นะครับในนั้นมีอะไรครับมีร่างกายความเมตตาความสุขที่เราได้ลิ้มรสลิ้นของเราจมูกของเราอยู่ในความเมตตานั้นมีเวลามีครอบครัวมีคนรักมีความรู้มีโอกาสทุกอย่างเนี่ยคือความเมตตาก้อนความสุขที่พระเจ้าเนี่ยได้มอบให้กับเราอยู่ในตาชั่งหนึ่งของการเลือกของเราถ้าอีกฝั่งหนึ่งมันเป็นความสุขจากการละเมิดขอให้เราชั่งตาชั่งอันนี้ตาชั่งระหว่างความเมตตาด้านหนึ่งและความสุขจากการละเมิดอีกด้านหนึ่งท่านลองดูซิว่าด้านไหนมันหนักกว่ากันท่านจะพบว่าความสุขและความเมตตาที่ท่านได้รับจากความเมตตาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นยิ่งใหญ่กว่าผมมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเมื่อเรามีความสุขมากพอเนี่ยเมื่อมันล้นแล้วเนี่ยความสุขจากการละเมิดจะไม่สามารถเข้ามาเติมเต็มมาได้เพราะเราล้นอยู่แล้วเราขอบคุณอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากอยู่แล้วสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้เราเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วเราไม่เอาเพิ่มแล้วความสุขเล็กๆน้อยๆที่ชัยฏอนได้หยิบยื่นเราไม่เอาแล้วนิยามของความสำเร็จคืออะไรในหนังพระเอกรอดนางเอกรอดโอเคทุกคน happy แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะว่าไม่มีใครรอดถ้าเราตั้งกล้องดิจิตอลไว้ตรงนี้จับเวลาไปอีกร้อยปีทุกคนจะไปหมดตรงนี้จะหายหมดงั้นนิยามของความสำเร็จคืออะไรครับมันคือสิ่งที่เรากำลังทำตอนนี้คือใช้เวลาที่จำกัดที่สุดนี้ให้มีความหมายมากที่สุดอามินูวะอามิลุสซอลิฮัตเราทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ใช่เพื่อตัวเราเองเลยแต่เราทำเพื่อคนอื่นการบริจาคในสิ่งที่ตัวเราเองก็มีความต้องการแต่เขาบริจาคผมยังจำน้ำเสียงของหมอที่อยู่ในกาซาได้ว่าผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมคุณถึงไม่อพยพไปทางใต้ทำไมคุณถึงไม่อพยพออกจากโรงพยาบาลเขาเป็น nephrologist เขาบอกว่าคุณคิดว่าผมเรียนหมอมาทำไมคุณจะให้ผมหนีแล้วทิ้งคนไข้ไว้อย่างนั้นเหรอให้ผมทิ้งคนไข้ไว้อย่างนั้นเหรอสุดท้ายหมอคนนี้ก็โดนระเบิดอะไรคือความหมายของเวลาน้อยๆนี้ขอให้พี่น้องป้ายงานศิลปะของชีวิตนี้ให้มันออกมาสวยงามที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดให้มันละเอียดที่สุดให้มันงดงามที่สุดแต่ไม่ต้องไปโพสต์ประกาศให้โลกรู้เพราะว่าให้อัลลอฮ์กับท่านรู้ก็พอแล้วเพราะนั่นคือความอิคลาสเป็นผลงานที่เป็นความลับเราไม่ได้ต้องการให้ใครรู้เลยแต่เราต้องการให้พระเจ้ารู้อย่างเดียวนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์